อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามารับประทาน Brunch All Day Australian Style กับร้าน Toby's อยู่ในโรงแรม The Cotton ศาลาแดงสุวรรณทาวเวอร์ ยิ่งถ้ามาจากต่างจังหวัดแนะนำให้พักที่นี่เลย มีพัก สอง พัก สี่ พัก หก แบบครอบครัว ราคาสบายกระเป๋า แล้วลงไปทานอาหารเช้า เริ่มกันตั้งแต่ Baked Egg ไข่กระทะฮาลูฮาลามาก เพราะใส่แฮม โชริโซ เห็ดแชมปิญอง และ สอง ชีส ตามด้วย linguine shellfish with fresh chili เส้นพาสต้าผัดกับ white wine sauce apple and fig salad อาหารสุขภาพเลย สุดท้าย The Fairy Floss ของหวานคลาสสิกสไตล์ออสเตรเลียน ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามารับประทานอาหาร ที่เขาเรียกว่าร้าน Brunch All Day สไตล์ออสเตรเลียน ชื่อว่าโทบี้อยู่ภายในโรงแรมเดอะคอตตันเรามาคุยกับผู้จัดการสาขาคุณธนาวุฒิโกศลวงศ์จอนจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จอนค่ะเมนูโทบี้สาขาศาลาแดงของเราเลิศยังไง
ผมแนะนำเป็นเมนูแรกก็คือ baked egg นะครับ เป็นไข่กระทะสไตล์โทบี้นั่นเองอาจะทำจากซอสมะเขือเทศที่เราขึ้นเองนะครับ ข้างในจะมีเห็ด
ค่ะ
มีแฮม แล้วก็มีโชริโซครับผมโรยหน้าด้วยชีสมอสซาเรลล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พาร์เมซาน แล้วก็มีไข่นะครับนำไปอบเสิร์ฟคู่กับขนมปัง sourdough นะครับที่ร้านทำขึ้นเองนะครับ
เมนูที่สองของโทบี้สิจ๊ะ
จะเป็นพาสต้านะครับ เป็นเส้นลิงกวินี่นะครับผม ผัดกับ white wine ในจานก็จะเสิร์ฟกับหอยแมลงภู่นำเข้าครับผม แล้วก็มีกุ้งลายเสือด้วย
ค่ะ เมนูที่สามจ้ะ
เป็นสลัดนะครับผมเรียกว่า Apple and Fig นะครับ
ค่ะ
จะมีแอปเปิลแดงนำเข้านะแล้วก็มีลูก fig สดครับผม
ค่ะ
มีเบคอน มีทับทิม ก็โรยหน้าด้วยใบโหระพานะครับ ตัวน้ำสลัดจะเป็น honey mustard ครับ ข้างบนจะ top ด้วยชีสมอสซาเรลล่านะครับ
ของทานเล่นกันบ้างทุกโต๊ะมาต้องสั่งนะจ๊ะ
จะเป็น chicken jalapeño นะครับ เป็นไก่ทอดสูตรพิเศษของทางร้านนะครับผม เสิร์ฟคู่กับพริกฮาลาเพโยทอดนะครับ แล้วก็ตัวซอสเนี่ยจะเป็นซอส mayo jalapeño เป็นมายองเนสครับ เอาไปปั่นกับตัวพริกฮาลาเพโยดอง ให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวครับ
ค่ะ
เผ็ดเล็กๆของตัวพริก
ที่นี่ของหวานเลิศทุกตัว
ครับผมเมนูนี้เรียกว่า The Fairy Floss นะครับผมของหวานคลาสสิกแบบออสเตรเลียนนะครับผมจะใช้ขนมปัง
จ้ะ
brioche เอาไปชุบกับเกล็ดคอนเฟลกเอาไปทอดนะครับเสิร์ฟคู่กับกล้วยครับผมซอสคาราเมลกับซอสช็อกโกแลต top ด้วยไอศครีม salted caramel ครับแล้วก็ด้านบนจะมีสายไหมครับสีสันสวยงามครับผม
ร้านโทบี้ของเขานี่ติดอยู่กับโรงแรมเดอะคอตตอนนะคะถ้ามาจากต่างจังหวัดอยากจะพักที่โรงแรมเดอะคอตตอนได้เลยโรงแรมเขามีตั้งแต่หนึ่งคนพักสองคนพักสี่คนในหนึ่งห้องมีครบครันเลยนะคะหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับโทบี้สาขาศาลาแดงอยู่ในโรงแรมเดอะคอตตอนเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Toby's สาขาศาลาแดง ตั้งอยู่ที่ถนนสาทรเหนือ ซอยสาทรสอง ภายในโรงแรมเดอะคอตตอนศาลาแดงสุวรรณทาวเวอร์ ชั้นหนึ่ง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Toby's สาขาศาลาแดง คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ